แล้วก็
โห
จริงๆพี่โปรจีเขามีหนึ่งทีมที่เขาเชียร์อยู่นะเขาก็ซิบบอกผมมาว่าเดี๋ยวเขาจะเจิมทีมนั้น
ทีมอะไรฮะ
Product Esport
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่
แล้วไมค์ดับไปแล้ว
ดังนั้นก็เดี๋ยวให้พี่โปรจีไปเข้าห้องลมแป้งมาก่อนเลยยังไงโดนแน่นอนคนนี้
นี่ <laughs> ถ้าเกิดว่าเราแบบรบกวนทีมงานแบบเปิดไมค์4คนตรงนี้ไปจบกันเลยก็ได้นะ
<laughs>
สนุกแน่นอนตรงนี้
มาดูกันในโดดที่4ในโดดที่8ตรงนี้ครับว่าจะเป็นอย่างไรครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโดดที่4ในครึ่งหลังด้วย
เฮ้ยเราแฟดมาตัดเลย
ลงมาดวลกันฮะมาดูกันครับในโดดสุดท้ายของ Snapdragon Pro Series ESL ครับ Rise to Glory ตรงนี้ครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างทางด้านตัวทีมแฟดที่ลงมาเล่น Snowfall จะบอกว่าลงมาตัดเนี่ยก็ไม่เชิงเพราะว่าก่อนหน้านี้ทีมแฟดก็มีมาเล่นที่ Snowfall บ้างแล้วก็มักจะชนะตัวบุรีรัมย์ด้วยนะครับตามมาเก็บทางด้านตัวเจ้านาตรงนี้หายไปอีกหนึ่งคนยานบินดวลอยู่ในบริเวณตัวกลางสนามเกตไฮนี้ก็ตายลงไปเหมือนกันครับกลายว่าทางด้านตัวบุรีรัมย์จะไม่รอดเอาครับแบบนี้
เฮ้ยแบบนี้มันหมายความว่าไงพี่เมฆเราจะโดน3หรือเปล่าเนี่ย
ให้โอกาสเลือกมาหนึ่งทีมให้โอกาสพี่โปจิเลือกหนึ่งทีม
เฮ้ย
ให้เลือกหนึ่งทีม ให้เลือกหนึ่งทีม
เอาแล้วแฟดเพื่อนรักเขาอะไรกันน่ะ
อะไรนะ JV โอเคเขาเลือก JV พี่โปจิเลือก
เฮ้ย
JV
JV ด้วย
แต่ว่าทางด้านตัว CGGG กำลังไล่เข้ามาตัดทางด้านตัวอินโดสตาร์ครับเมื่อสักครู่เพิ่งขึ้นมาให้สัมภาษณ์ตรงนี้จะโดนซะแล้วตัวริมตายไปก่อนครับ
เอาแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ตอนนี้
มาดูกันว่าจะเป็นยังไงฮะ
สนุกสนานแน่นอนตอนนี้ผมเชื่อว่าพวกท่านผู้ชมทางบ้านได้ยินเสียงเชียร์ติดไมค์พวกเรามาแล้ว
ครับ รวมถึงท่านผู้ชมเนี่ยคิดว่าใครจะเป็นแชมป์ก็สามารถ predict ได้นะทั้งในตัวคอมเมนต์ของแพลตฟอร์มที่ท่านรับชมหรือว่าจะเป็นการ predict ในตัว Twitch ก็ได้นะครับตรงนี้นั้นตัว CGGG on Fire กับคอสคิวโดนกดลงไปก่อนครับกลายเป็นว่าเปิดน็อกดาวน์ทางด้านตัวอินโดสตาร์มาได้ก็จริงแต่ว่าสถานการณ์ตรงนี้ไม่ดีเลยสุดท้ายเหลือปีเตอร์คนเดียวครับซีน่า
เอาแล้วไปไงไปกันตรงนี้
อุ้ยปีเตอร์ยังกระโดดมาได้
เฮ้ย
แล้วตรงนี้กลายเป็นจบ12ครับโอ้โห CGGG เกือบจะออกได้ครับเมื่อสักครู่ไปน็อกดาวน์เขามาแล้วสุดท้ายโดนสวนกลับ4คนตรงนี้ไม่ได้มีแผนในการถอยครับ
อะไรกันวะเนี่ย
โอ้แล้วทำให้ทั้งห้องเงียบกริบเลยครับ
มันเกิดอะไรขึ้น
ใครจะไปคิดว่า CGGG จะจบในอันดับสุดท้ายของโดดสุดท้ายครับ แบบนี้เดี๋ยวเขาเจิม JV เดี๋ยวเขาเจิม JV
พี่ยูกิพี่ยูกิ
อ๋อพี่ยุกิ <laughs> ครับผม
อะไรวะเนี่ยโอ้แต่เอาเป็นว่านี่มันแบบพลังของอินโดจริงช่วงท้าย
โอ้โหแล้วเงียบจริงแล้วเงียบจริง
เฮ้ย เงียบจริงต้องไปส่งเรื่องให้เดอะโกส
ครับผม
จากคนเป็นร้อยตอนนี้ไม่มีสักคน
โอ้โหแต่ CGGG แบบนี้ก็น่าจะต้องบอกลาตำแหน่งแชมป์ไปด้วยนะครับคือตั๋วเนี่ยโอกาสได้มีสูงอยู่แล้วแต่ว่าตำแหน่งแชมป์ตรงนี้น่าจะต้องบอกลาไปก่อนแล้วครับ ในทัวร์นาเมนต์ตรงนี้ครับริเวอร์เร่ครับอีกหนึ่งทีมไทยที่ยังอยู่ตรงนี้กับทางด้านตัวโอนิกเล่นกันมาทางด้านตัวฝั่งเจ๊กระเบิดไปก่อนครับโดดที่8เนี่ยมันมักจะเป็นโดดที่เร็วที่สุดเสมอนะเพราะทุกคนนี่อยากจะปลดปล่อยทุกอย่างที่มันค้างค้างมาในทั้งวันไปที่เรียบร้อยครับทางด้านตัวอีคาวเขามาเก็บทางด้านตัว LBT ตรงนี้ยิงเคลียร์อีกหนึ่งทางด้านตัวเนมเลดเข้าประตูว้ามาแล้วเปิดมารอจะเล่นทางด้านบนตรงนี้ทางด้านตัวโอนิกโดนกดเข้าไปก่อนหนึ่งคนแต่ว่าโบซี่ก็โดนน็อกดาวน์ลงไปเหมือนกันครับเป็นทางด้านคีบาที่สวนกลับมาได้แต่ว่าไดมอนด์ก็ไปเก็บทางด้านตัวกระดูมาหายไปก่อนแบบนี้มีคนที่อยู่ที่ตู้และอยู่ที่ตู้สองคนทางด้านฝั่งตัวสมิงตามมากดตรงนี้ได้ครับแล้วเก็บไปอีกหนึ่งคนเป็นทางด้านตัวกาลีที่ชุบเพื่อนแล้วก็ตายลงไปครับ
โอ้โหแล้วบุกมาเร็วซะด้วยออนิกครับไปต่อแบบไม่หยุดอย่างนี้อันตรายครับ
สมิงน็อกดาวน์มาเช็คกระโดดมาตรงนี้เอาแล้วกลายเป็นทางด้านริเวอร์เลสก็เหมือนจะท่าไม่ดีเหมือนกันแล้วหรือเปล่าครับเป็นทางด้านตัวของออนิกที่คมกว่าดึงกลับมาในบริเวณพื้นที่ตรงนี้มีกันอยู่ 2-2 นะแต่ว่าตัวออนิกจำนวนคนเยอะกว่าทางด้านตัวสมิงชุบเนมเลนมาได้ก่อนตายครับก่อนที่เอ็กโพซี่จะไปเก็บเช็คมาคิบะเข้าไปเก็บเอ็กโพซี่มาได้แล้วเป็นทางด้านตัวคิบะที่เก็บเอ็กโพซี่ไปกลายเป็นว่าวันนี้ทีมไทยเปิดมาเนี่ยเหมือนจะดีแต่พอไฟไปไฟมานี่เหมือนจะเสียเปรียบทางขวากระโดดเข้ามาคิบะกระโดดเข้ามายิงตรงนี้กลางไอวอลไว้ก่อนครับมีทางด้านสมิงที่พยายามจะรับแล้วรับออกมาตรงนี้ยังเอาตัวรอดออกมาได้ครับ
ยังยื้อไว้ได้สำหรับรีเวอร์เรสนะครับผมแล้วก็ฝั่งของทางบุรีรัมย์เองก็ชุบวาสนากลับมาได้ด้วยเหมือนกันครับแต่โมชิเนี่ยโดนรุมตายไปแล้ว
ไดมอนด์ตรงนี้มันมีช่องครับไอวอลตรงนี้มันมีช่องแต่ว่าไดมอนด์แค่วิ่งมาดูเฉยๆนะไม่ได้เคลียร์ตรงนั้นไปครับ มุมมองมันไม่เห็นคนหรือเปล่าแต่เหมือนจะเห็นนะยังล้อมอยู่ครับทางด้านตัวไดมอนด์แล้วเป็นทางด้านบุรีรัมย์
โอ้โห ไปแล้ว
จบ11ครับ CGGG จบ12บุรีรัมย์จบ11ท่านผู้ชมใครจะเชื่อครับแล้วตามเข้ามาเคลียร์ตรงนี้ก่อนเจวีไหลเข้ามาเก็บทางด้านตัวคีบาได้ทอรัสชุบขึ้นมาได้3ก็จริงแต่ว่าสถานการณ์ตรงนี้กลายเป็นว่าทางด้านคูก้าตามเข้ามาดวลกับทางด้านตัวริวาเลสไดมอนด์ตรงนี้ก็ต้องตามเราไปจากฝีมือของคูก้าแล้วยังตามเข้าไปเก็บตรงนี้ได้อีกเจวีกำลังร้อนแรงแต่ว่าใกล้ๆมีแท็กออราวกำลังเล่นอยู่ครับ
โอ้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ อยากได้บูย่าอยากไปบราซิลนะ
แอทแทกออราวจะสามารถชิงตั๋วใบสุดท้ายตรงนี้แล้วไปบราซิลกับเพื่อนๆได้หรือเปล่าธนาโนกี้ตามไปน็อกธนาตัวกะลีมาตัวโอนิกก็ยังไม่รอดเหมือนกันครับ
โอ้โหทุกอย่างมาตอนนี้ <laughs> มันกดดันไปหมด จับตาดูดีๆนะครับผม
ใครที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วดูไม่ทันตอนนี้ CGGG จบ 12 บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตจบ 11 นะครับ
ใช่
แล้วรีเวอเรสจบ 10
โอ้โหสาวทีมไทยครับไปรัวๆ
ตอนนี้เหลือแค่2ทีมคือ JV กับแอทแทกออราวครับ
ในขณะที่ RQ ก็ยังเล่นชิวๆไปกับทางอินโดสตาร์นะฮะ
โอ้โห
คือไม่มีใครไปยุ่งอะไรกับเขาแล้วก็
ใช่ครับ
e-sport ก็ไม่มีใครไปยุ่งกับเขาเลย
แต่ไม่เป็นไรเคยพูดไว้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีทีมไทยจบเร็วเนี่ยทีมไทยที่เหลือจะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้น
จริงหรือเปล่า ก็หวังจะเป็นอย่างนั้น
ภาวนาให้เป็นอย่างนั้น
ครับ
วันนี้จะได้ไม่ต้องอาบน้ำ
โอ้โหแล้วเป็นเราสองคนรับจบในเกมสุดท้าย
นะครับ <laughs>
คือตอนนี้พูดอะไรได้บ้างพูดอะไรได้บ้าง
ครับผมเอาเป็นว่าสรุปกันตรงนี้ก็คือรีเวอเรสจบอันดับ10
ครับ
ตามตัวของ CGGG แล้วก็บุรีรัมย์ไปด้วย
โอ้โหลำบากใจเลยตรงนี้ผมไม่รู้จะวิเคราะห์ยังไงกันเลยทีเดียว
ไม่เป็นไรอย่าออมอย่าออมทุกคน
ไปไป
อย่าออมเราต้องบู๊พลังขึ้นมาเหลือ2ทีมเราก็ต้องเชียร์ครับตรงนี้
ไปดิไปให้สุด
เอาดังขึ้นอีกกองดังขึ้นอีกกองดังขึ้นอีก แล้วเคโลโลยิงตั้งแต่ตัวคูก้ามาเม็ดเดียวอยู่เลยการทางด้านตัวไอ้วอลตรงนี้มามีประตูวาร์ปครับจำกรตั้งใจจะเข้ามาเคลียร์ หรือว่าทางด้านฝั่งตัวเจวีจะจบอันดับตรงนี้ตามไปด้วยครับไปแท็กออราวกำลังวิ่งเข้ามาไหลเข้าไปหาทางด้านตัวเจวีตอนนี้มีหนึ่งคนที่ทิ้งอยู่ในบริเวณขอบวงนะครับไม่รู้ว่าจะมีใครไปหาเจอหรือเปล่า
โอ้ยแล้วคนมาเลมาอะไรตอนนี
ทางด้านตัวเคโลโลน็อกดาวน์มาตัวโทดักมาแล้วครับทางด้านฝั่งตัวแถบเข้ามาเก็บทางด้านตัวเคโลโลไปก่อนที่หอยสังจะชุบขึ้นมาครับเจวียังเหลือ2คนอาจจะยังได้ไปต่อครับ
้ โอ้โหแล้วโทดาร์กเปิดเกมบุกมาเลยเต็มที่ไปเลยทีเดียวนะครับเห็น2ทีมแล้วเรียบร้อยครับอยู่ที่ว่าจะเล็งไปที่ฝั่งไหน
นี่ถ้าจบไล่กันมา 9-8 นี่งานก่อยเหมือนกันนะ ก็จะเหลือแต่ต่างชาติยิงกันนะครับ
ประวัติศาสตร์ต้องจารึกกันเลยทีเดียวว่าทีมไทยจบไล่เลี่ยกันตลอด 4ทีม
อู้แล้วตรงโทดักหาเซนเจอด้วยแล้วตรงนี้กลายเป็นว่าธนาตัวลิมิตโดนธนาตัวโทดักหาเจอลิมิตน็อกดาวน์คืนได้1ตัวครับแล้วลิมิตเก็บได้2ด้วยก่อนที่ทางด้านฝั่งตัวเซนจะมาน็อกดาวน์ลิมิตไปแต่กลายเป็นว่ายังไงก็ไม่มีใครขยับเข้ามาซ้อนอยู่ดีเพราะจำนวนคนน้อยกว่าต้องเสียลิมิตตรงนี้ไปครับเจวีเหลือโปเตเต้คนเดียวและยังมีอันดับ9อยู่ด้วยแล้วเจวีจบ9จริงๆครับ
เฮ้ย ช้าก่อน
โอ้โหที่ถ้าเกิดได้แถวเราจบ8ไปด้วยนี่กลายว่าทีมไทยจะจบใน5อันดับแรกหมดทุกทีมเลยครับ
ประวัติศาสตร์4ทีมไทยล้วนจบเร็วติดกัน
อ่ะ งั้นก็ต้องเหลือเองแล้วแหละแถวอเรา
เฮ้ย
ก็ต้องไปให้สุด
ไปกองเชียร์ไปตรงนี้
จะมีทีมไหนเหมาะสมคว้าบูย่าไปกว่าทีมนี้ครับแล้วมีคนแอบอมยิ้มนะ JV จบนี่มีพี่เมฆแอบอมยิ้มหน่อยๆนะ
พี่เมฆจะตีลังกาลงเวทีแล้วตรงนี้ ไป
เป็นกำลังใจกับ อ๋อครับผม
เราก็ยังระบุเหมือนเดิมว่าพี่กีหน้าขาวตรงนี้
ใช่แต่งานนี้จริงๆผมตั้งใจจะไม่ไปยุ่งกับแกนะแต่มาดูตรงนี้ก่อนธนาโตโนกี้ครับธนาโตโทดักเข้ามาขยับเล่นกับแมทแท็กออราวขวามีเจอตรงไหฝังตรงนี้หอยสังจะขยับเข้ามายิงใครจะเปิดก่อนได้ครับหอยสังมีต้นไม้บังอยู่หนึ่งแต่ว่าซ้ายนี่ก็หนักหนาอยู่เหมือนกันโนกี้ต้องอ้อมขยับเข้าไปรับก่อนแล้วก็ทิ้งคนไว้ในระยะไกลๆด้วยพยายามจะถ่างเล่นทางกว้างครับฝั่งตัวแต่ออราวเราจะน้องดาวลงไปแล้วเป็นหน้าตัวฝั่งจับกอนที่ตามเข้าไปเก็บได้โนกี้น้องดาวหอยสังไปแต่ว่าโทดักก็ไม่ไหวอยู่ดีธนาตัวแถวเราไหลเข้ามาโนกี้ยังตามไปต่อแล้วเก็บธนาตัวโนกี้ตรงนี้ได้ไม่น่าจะรอดอยู่ดีครับแคโรลตามเข้าไปลูดมาแล้วกลายเป็นหน้าโทดักที่ต้องดาวลงไปแคโรลเก็บโนกี้ได้แล้วตามเข้าไปตัดตรงนี้ยังไปได้ต่อครับธนาโทดักเหลือแค่คนเดียวคือแทร็ปครับ
<laughs> เฮ้ยให้ไวให้ไวรีบเก็บเร็ว RQ มา โอ้โหต้องหนีแล้วครับ
ชุบกลับมาตรงนี้ก่อนได้1คนด้วยครับแต่อเรายังไม่ยอมง่ายๆแล้วตามทางหน้าตัวแทรปไปถ้าปิดให้โทดักจบอันดับ8ตรงนี้ได้อย่างน้อยก็การันตีสีเขียว7อันดับแรกเข้ามาชาร์จก่อนแล้วเก็บตรงนี้ได้ทางหน้าโทดักจบจริงๆครับได้แค่อันดับ8แต่เรายังไปกันต่อ
โอ้โหไปต่อแล้วชุบหอยสังไปเล่นต่อได้เอาแล้วทิ้งจับก๊อตยื้อเวลากับ RQ ไป
ไล่เข้ามาแล้วอาคิวมาชาร์จเร็วเหลือเกินล่ะเพื่อนรักตัวจำก๊อตตรงนี้ติดอยู่คนเดียวในแถบไม่น่าจะไหวครับมีไอวอลเท่าไหร่ต้องงัดออกมาใช้หมดยื้อเวลาให้นานที่สุดแต่สุดท้ายมันก็ต้องจบอยู่ดีครับ
โอ้โหแต่ว่าทีมไทยเราก็ยังเหลือนะอ่ะไปปล่อยสั่งไป
ขอชุบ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 
ยืนเสานี้ไว้ยืนเสานี้ไว้
ขอชุบ
อีก5วิอีก5วิจะได้แล้วอีก5 วิ
แฟดกับอินโดสตาร์อย่าเพิ่งยุ่งขอชุบ ขอชุบได้ไหม
เดี๋ยวใจเย็นหยุดอยู่นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องขยับมา
อินโดเช็คแล้ว
โอเคชุบได้แล้ว ใช่ไหม
เฮ้ย
ชุบได้ยัง
ทันไหม
ทันเฮ้ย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 โอเคชุบได้จบแล้วทางด้านตัวไอ้สาวตรงนี้ตายไปเลยตายไปเลยโอเคเคลียร์
เฮ้ยแล้วโดดมาเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยชุบได้ชุบได้ mission complete
mission complete
ไปต่อ
มันต้องมีคนเสียสละเราจะทำการใหญ่เราต้องมีคนเสียสละ
ไปต่อ
ครับ
อะไรไม่รู้อะไรตอนนี้
แต่ลงมาขอให้รอดนะ
ฝากด้วยแฟนฝากด้วย
โอเคจัดให้ทางด้านตัวแฟนบอกเดี๋ยวผมรับจบให้เองครับพี่ซีน่าแล้วเบโอโดนสับคอตรงนี้ไปก่อน
ไปแล้วตรงนี้กลางเมืองกลางวงซะด้วยนะครับ
ครับ
กับพื้นที่แบบนี้โอ้โหแล้วเอครับเหนื่อยเลยฮะแต่ยังดีที่วงแดงด้านล่างเองเนี่ยก็มี RQ กับ Onyx ครับนี่ผมนึกว่ากำลังดูแบบว่า Welcome to Master League อินโดนีเซีย
อ้าว ใช่ครับแล้วอินโดเจอเองตรงนี้ทางด้านโด่งดัสโดนออนิกเข้ามารับแล้วจริงๆตามสถิติเนี่ย RQ วันนี้ปะทะกับออนิกไม่ค่อยชนะนะ
ใช่ก็เพราะแบบนี้แหละคือ RQ เลยเสียแชมป์ให้ Onyx ไงสู้ไม่ได้
ครับแล้วเปิดการปะทะกันมาตรงนี้นี่เห็นพื้นที่ทุกคนด้วยน่าจะต้องเคลียร์กันก่อนที่จะออกไปจากพื้นที่ตรงนี้เลยครับ คีบะยิงทางด้านโด่งดัสแต่ว่ายังหาไม่เจอครับทีน่า
โอ้โหมันแบบศึกลุ้นตั๋วใบที่6จริงๆนะครับผมเอง
แล้วใครจะไปเชื่อว่าทีมไทยจบ4อันดับแรกหมดเลย
โอ้ไม่เคยเกิดขึ้นในโลกครับผม
12 11 19ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหจะเป็น stage ฝัดอยู่แล้ว
อีกนิดเดียวนะ
เกือบจะเรียงกันครบ5ทีมแล้วครับ
โอ้ คือต้องบอกว่าแบบแม้แต่ทีมบราซิลผมว่าถ้าเกิดว่าแฟนๆบราซิลมาดูก็อาจจะงงเหมือนกันตกใจเลยแหละเพราะอินโดนีเซียเขาก็เพ่งเล็งมาก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเล่นกันหนักขนาดนี้
แต่แผนที่นี้บุรีรัมย์เล่นกับทีมแฟดอะเหมือนเล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ใช่แฟนเหมือนทางบ้านมาดี
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยก็ไปลงในโซนของ stadium ด้านขวาล่างด้วยแต่ก็ไม่รู้อารมณ์ไหนนะครับก็ขึ้นไปเล่นกับบุรีรัมย์ในเกมสุดท้ายรับจบซะอย่างนั้น
ไม่รู้ว่าใครจะได้แชมป์อะไรครับพอหน้ามันออกมาแบบนี้กลายเป็นว่าโดดที่8นี่คือโดดที่น่าสนใจที่สุดเลยโต่งดาตามหาโฟกี้เจอด้วยแล้วโฟกี้อยู่คนเดียวโฟกี้พยายามหนีเอาตัวรอดอยู่แต่ว่าไม่น่ารอดหรือเปล่าครับมีธนาเบที่ตามมารอครอสทางด้านหลังด้วยต้องยอมยกให้กับ RQ ไปแล้ว RQ ได้ไป6 elim ยังเหลือรอดกันครบ4คนเลยครับ
ยังเหลือเคโลคนเดียว คนเดียวจริงๆและขับรถไปเจอพีสปอร์ตครับบอกเลยตอนนี้เอาละ
เคโรโล จบ7นี่ก็ อาจจะไม่ได้ต่างจาก8เท่าไหร่แล้วนี่แหละครับตัวแอบได้แต่ว่ารถนี่โดนเคลียร์ไปก่อนเคโรโลเจ็บด้วยต้องเปิดประตูว้ามาเปิดประตูว้ามาเคโรโลเคโรโลตีครับจังหวะนี้ไม่สนใจเอาแต่โดดมาเจอเลเซอร์โอ้โหนี่เสือป่ามังกรเคโรโลต้องหาบ้านอยู่ครับแต่ว่าจะอยู่ในบ้านหลังน้อยตรงนี้ได้นานแค่ไหนครับเคโรโล
เฮ้ย RQ โอ้โห เฮ้ยแต่ออนิกมา ได้อยู่นะ
ได้อยู่
ได้อยู่เอาเลยเปิดวงแดงไล่กันไป
ได้อยู่ แต่คือ RQ ก็เห็นหมดว่าเราเคลื่อนที่ไปไหนนะ
ผมเชียร์ให้ออนิกจัดการ RQ ได้
แล้ววับใส่เลยธนาตรง RQ ตรงนี้อยากจะวัดกับโอนิกเหมือนกันตัวการดูโดนนักดาวลงไปก่อนจากฟิล์มของเลเซอร์และเลกาลอตามเข้าไปรับตรงนี้ตรงนั้นยังมีพื้นที่ที่จะรอได้เล่นด้วยครับออมมาทางซ้ายคิบะนี่ติดทางด้านไอวอลตัวเองโดนเจาะไอวอลมายังกลางซ้ำได้อยู่แล้วทางด้าน RQ ตามเข้ามาลุมกินโต๊ะตรงนี้เก็บทางด้านตัวโอนิกไปคิบะหายไป1คนโอนิกอาจจะแพ้ RQ ในโดดนี้ครับ
โอ้โหกำลังจะล้างอาถรรพ์ตัวเองครับในรอบ grand final ของตัวเอง
โอเค top 6แล้ว Attack All Around top 6แล้วครับตอนนี้
ไปแต่ว่าอยู่ในจุด
หลายๆทีมนี่ค่อยๆจบกันไปสินะ
อยากจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่นะ
โอเค
เพราะว่าอยู่ในป้อมเล็กๆด้วยนอกจากจะมีตู้ม่วงหล่นมาเสริมหน้าบ้านให้
ครับแล้วโดดลงมาอุ้ยเพื่อนกันตกใจ
นะ เฮ้ย
วิ่งมาเหมือนจะยิงกัน
เกือบแล้วเฮ้ย
ครับ
ฝากออนิกด้วยตรงนี้
ฝากออนิกด้วย
ไปรับแทนหน่อย
แล้วก็ฝากทางด้านตัวทอรัดด้วยกับอินโดสตาร์นะครับ
คือตอนนี้นึกถึงดูโปรลีกอินโดชัดๆเลยนะเหมือนส่องลีกนอกในบ้านผมเลยตอนนี้
เพราะว่าทีมไทยจบไปแล้ว4ทีมแล้วก็ทีมไทยที่เหลืออีก1ทีมเนี่ยเหลืออยู่แค่คนเดียวครับท่านผู้ชม
เอาแล้วถ้าจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ
ขอไอ้แท็กออลาวให้เต็มแชทเลยตอนนี้
อีกนิดนึงอีกนิดนึงไปอีกหน่อย
ครับ
เอาสัก top 4ไป คืออันนี้ก็น่าจะเต็มที่ที่สุดแล้ว
ครับ
นะหรือว่าฟลุกไปเก็บศพมาแล้วก็ได้เหรียญเอามาดึงยื้อกันหน่อยก็ได้
ยิงตรงนี้มาสำหรับตัวสไนครับพองการ เข้ามารอดักคนที่วิ่งอยู่ในบริเวณขอบวงเลยครับตัวพีบอกแล้วเดี๋ยวเราจบ 6ครับทำได้ดีที่สุดแค่นี้ครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูลีกอินโดบวกเวียดนามกันต่อครับแล้วยิงตรงนี้ในบริเวณตัวเนินขาวดัดกดมาแต่ว่ายังไม่แม่นยำเท่าไหร่ครับทำได้ดีที่สุดแค่อันดับ6เท่านั้นครับแต่ออเราไม่รู้ว่าจะเพียงพอให้เขาคว้าตั๋วไปที่6หรือเปล่าต้องรอดูในช่วงสรุปคะแนนครับ
โอ้โห โอ้ ใช่ครับเอาจริงๆนะตอนนี้นะไปดูภาพนักพากย์เวียดนามได้เลยตอนนี้เขาเกรงเหมือนกับเราในตอนนี้เหมือนกันเพราะคือความหวังหมู่บ้านที่จะไปเวียดนามเลยเหลือทีมเดียวแล้ว
PE ยังไปต่อครับงั้นเชียร์ PE แล้วกันไหนๆก็ไหนๆละ
ไปพีไป ทีมที่ผมแบบคาดไม่ถึงวันนี้คุณทำให้เราได้เห็นแล้วว่าคุณนี่มาถึงจริงๆ
ครับ แต่ว่าทอรัสอินโดสตาร์ก็ยังน่าลุ้นนะ
น่าลุ้นไปเหมือนกันคือมันเป็น3อันดับไง4 5 6ตอนเนี้ย
ครับมาลุ้นกันครับว่าใครจะได้ตั๋วซึ่งอาจจะเหลือแค่2ใบสุดท้ายหรือ1ใบสุดท้ายตรงนี้ไปครับทางด้านตัวของทอรัสกำลังเตรียมตัวที่จะปะทะกับ RQ อยู่ ตัวดักโค ได้กดตรงนี้ไปก่อนยาวๆครับตัวของน็อตและเคลียร์ตัวไอวอลไปเห็นล่มที่กำลังลงมานิดหนึ่งด้วยครับในจังหวะตรงนั้นทางด้านตัวทอรัสเหมือนโดนระเบิดตรงนี้จากทางด้าน RQ ปาชั่นไปเรื่อยๆแล้วดูครับระเบิดมาทำงานจริงๆตรงนี้ต้องดาวไป2ในพื้นที่ตรงนั้นทอรัสถ้าเกิดไปรวมกันแบบนั้นที่โดนขับรถชนแน่นอนครับแล้วขับรถชนลงมาตรงนี้ทางด้านตัวเบตอนต้องดาวลงไปก่อนแต่ว่าความได้เปรียบมันอยู่กับทางด้านฝั่งของตัวนี้เต็มๆเลย RQ ครับโอนิกจบไปแล้วในอันดับที่5เหลือ4ทีมอาเบต้องดาวลงไปแต่ว่าตรงนี้เลยก็ล้อไปขาแตกมีทางด้านฝั่งอินโดสตาร์ที่ยิงมาจากอีกมุมหนึ่งอาซีน่า
เอาแล้ว ใช่แล้วพีสปอร์ตเปิดเกมเร็วทันทีเลยครับผมกับพื้นที่ที่ตัวเองได้มาแล้วออกวงไปเล่นเองด้วยโอ้โหเอาแล้วครับพีสปอร์ตเวียดนามจะทำได้ทิ้งท้ายในคืนนี้หรือเปล่า
เลกาลอสยังไม่ตายนะครับดึงขาตัวเองขึ้นมาก่อนข้างๆเนี่ยมี PE ข้างหน้ามีโดสตาร์ทางซ้ายมีทอรัสที่เหลืออยู่คนเดียวครับทอรัสก็ต้องพยายามที่จะรักษาอันดับตัวเองให้สูงกว่านี้เหมือนกันถ้าเกิดยังอยากหวังตั๋วไปบราซิลครับ
เอาแล้วหนึ่งเดียวของเวียดนามกับ3ทีมจากอินโดนีเซีย
ทำไมความรู้สึกผมรู้สึกว่า RQ อาจจะกลับมาได้ในเกมนี้นะครับ
โอ้ยอย่ากลับ
ดวลกับทางด้านตัวของนอตอยู่แล้วนอตลงมาตรงนี้นอตกำลังจะโดน steal kill แล้วสุดท้ายเป็นทางด้านเตโร steal kill ได้ครับแล้วยังน็อกดาวน์ทางด้านตัวของดัสได้ด้วยครับ RQ ไปเสียเวลากับทางด้านตัวทอรัสมากเกินไปตัวเองอาจจะไม่มีโอกาสแล้วก็ได้ครับ
ไป ไปพีสปอร์ตไปหนึ่งเดียวจากเวียดนาม
พริบตาเดียวเหลือแค่3ทีม PE ตามเข้าไประเบิดใส่ทางด้านตัว RQ ภูเขาเผากระท่อมตรงนี้มีไอวอลอยู่แล้วเจาะไม่ได้หรือไงล่ะเนโรมี M79 ครับ
เอาแล้วแล้วไปสุดด้วย LPT โดนล้อมมาโอ้จะไหวหรือเปล่าก็จังหวะแบบนี้แล้วงานแล้วไม่ต้องน็อกดาวน์
เนโรยังมีของหนักไม่ยิงสักทีอะเพื่อนแล้วเก็บตรงนี้ยิงทางด้านฝั่งตัวเล็กก็ล้อไม่ได้ครับเหลือ2คนแล้วสับทิ้งตรงนี้ไปก่อนด้วยสำหรับทางด้านตัวเนโรครับมีทางด้านฝั่งอีโดสตาร์ที่มีโอกาสจะคว้า double Booyah ด้วยไหลเข้ามาในบริเวณวงอย่างเนียนๆนะ
เฮ้ยแล้วโอ้โหจังหวะแบบนี้อ้าวแล้วโดนระเบิด
ของการต้องดาวลงไปดาตามเข้าไปเก็บ 18 เดียมาได้ก่อนที่พีสปอร์ตจบอันดับ
โอ้โห
3 ครับสุดท้ายเป็นหน้าตัว RQ ที่มีโอกาสคว้า Booyah ตรงนี้ร่วมกับอินโดสตาร์ยังไงถ้วยเนี่ยในตัวเกมนี้ Booyah อยู่ในมือของฝั่งอินโดแน่นอนครับ
แต่จะเป็นใครเท่านั้นเองครับ
เหลือกัน 2-2 ด้วยแล้วดู 3 มุมกล้องตรงนี้โคซิลกับตัวของร้ายครับไหลลงมาที่บริเวณหินก่อน RQ เนี่ยได้เปรียบเพราะว่ามีหินตรงนี้ที่รอบังอยู่เลเซอร์มีซองชาร์จแล้วใครเจอใครก่อนเลเซอร์เอาใครเลเซอร์ไปยิงตรงนี้ไม่เจอทางด้านตัวร้านตามเข้าไปเก็บทางด้านตัวโคซิลได้แล้วดันไหลเข้ามาตรงนี้ทางด้านตัวร้านพยายามจะสวนอยู่ทางด้านโคซิลสวนกลับมาเหมือนกันแต่ว่าทางด้านตัวร้านยังไม่น็อกร้านยังไม่น็อกแล้วกลายเป็นทางด้านตัวคิวเลยดันคนเดียวต้องคัดกลับมาให้ได้แล้วร้านต้องดาวด้วยเหลือแค่คนเดียว
อย่า
ทางด้านตัวดัตกำลังจะเก็บโคซิลร้านต้องดาวไปแล้วถ้าเกิดได้ยิงมุมที่ดีพอดัตเจ็บกว่าโคซิลไหลเข้ามาแล้วดัตยิงตรงนี้ดัตยังเจ็บอยู่ทางด้านฝั่งตัวร้านนี่ไม่น่าจะมีใครไปชูบแล้วแล้วดัตขอช้าใส่โคซิลต่ออีกหนึ่งทียังไม่รู้ผลดวลกันอยู่ครับ
เอา ไป
1-1 กันด้วยไอวอลแล้วขยับมายังกันด้วยไอวอลต่อครับ
ฮึบ เฮ้ย
ตรงนี้ก็ยังกันด้วยไอวอลทางด้านซ้ายยังไม่จบลงไป
เออ
ตัวของโคซิลกับตัวของดัตครับต้องตัดสินกันในมุมตรงนี้ครับ
รอได้รอได้
วงกำลังจะบีบแล้วด้วยแล้วเจอตรงนี้มาเป็นทางด้านฝ่ายโดสตาร์ครับเก็บทางด้านตัวดัตไปได้ในเกมที่ต้องบอกว่าไม่มีทีมไทยเลยแล้วคว้า
โอ้โห
Booyah ไปได้ในตัวสุดท้ายที่เหลือคือลุ้นแชมป์กันเหรอฮะ
แล้ว